ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะห่วงใยประชาชนหลังพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแนะหากถูกสุนัขกัดค่ะให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบทุกเข็มพร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี 2568 ค่ะ ข้อมูลกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขระบุในปี 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 23 พฤษภาคม มีประชาชนเสียชีวิตแล้ว 3 รายค่ะเหตุจากการไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคและในบางรายเคยมีประวัติได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนค่ะแต่ไม่ได้รับการฉีดซ้ำหลังถูกสุนัขกัดในเรื่องนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังป้องกันตนเองด้วยการนำสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและหากประชาชนที่ถูกสัตว์กัดหรือว่าข่วนหรือสัมผัสน้ำลายของสัตว์เข้าทางบาดแผลหรือว่าเยื่อเมือกอ่อนโดยเฉพาะสัตว์ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือได้รับครั้งล่าสุดเกิน 1 ปีหรือไม่ทราบประวัติวัคซีนลูกสัตว์ที่เกิดจากแม่ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนหรือไม่ทราบประวัติวัคซีนได้รับวัคซีนยังไม่ครบตามกำหนดหรือสัตว์ที่เคยได้รับวัคซีนแต่มีอาการป่วยหรือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะ
การป้องกันในเบื้องต้นก็คือหากเกิดเหตุนะครับให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่ผ่านน้ำไหลอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 15 นาทีใส่ยาฆ่าเชื้อและรีบไปพบแพทย์ให้กักขังสัตว์ที่กัดหรือว่าเลียนะครับเพื่อสังเกตอาการอย่างน้อย 10 วันหากสัตว์เสียชีวิตให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนและแจ้งปศุสัตว์ส่งซากตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าทางห้องปฏิบัติการและไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับวัคซีนซึ่งปัจจุบันครับจะฉีดวัคซีนเพียง 4-5 ครั้งเท่านั้นรัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี 2568 ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าโดยมุ่งเน้นการควบคุมประชากรสุนัขและแมวและสัตว์ได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไม่น้อยกว่า 80% ของจำนวนสุนัขและแมวเป็นประจำทุกปี อีกทั้งครับเป็นการส่งเสริมความตระหนักรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าให้ประชาชนและเจ้าของสัตว์เลี้ยงรวมถึงการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบไม่ปล่อยทิ้งสัตว์ในพื้นที่สาธารณะ